สวัสดีครับ นี่เป็นการสาธิตนะครับ การเลี้ยงลูกวัยหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ ไม่ถึงสองเดือนนะครับ เวลาที่ลูกร้องเราต้องทำยังไง อันนี้เป็นการร้องแบบงอแงนะครับ เราต้องอุ้ม สาธิตการอุ้มครับ ร้องไห้หาพ่อ <laughs> อ้าวเงียบเฉยเห็นไหมนะพอเราอุ้มขึ้นมาครับมันทำไง เราก็ชี้นกชี้ไม้เบี่ยงเบนความสนใจลูกครับนู่นเห็นแม่ไหม่ลูกแม่มองอยู่ลูกร้องให้เดี๋ยวแม่ตีลูกนะเอ้ยแล้วเป็นการอุ้มเตี้ยครับ
ถุงเท้าร่วง
บางทีเราอุ้มเตี้ยนี่ ลูกจะไม่เงียบเอาร้องหน่อยลูกเฮ้ยพ่อบอกไม่เงียบ ไม่เงียบอย่างเงียบ <laughs> ร้องเฮ้ยเฮ้ยร้องเลยเฮ้ยร้อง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 บางทีมันก็จะเงียบนะครับ <laughs> ปกติมันไม่เงียบเนี่ยนะอุ้มมันเราก็เล่นไปครับแล้ว
พ่อ
เราได้ใช่ไหม
พ่อ คอหนูจะหักแล้ว
หักอะไร เห็นไหม
โยเก
เราก็จะเงียบ โอเค เราก็แค่วางมาลงมาแรงครับ เราก็หาอะไรทำพูดไปเรื่อย ลูกก็จะฟัง เห็นไหมเป็นการฟังใช่ไหมลูก แล้วเราลองวางนะครับ ดูดิว่าลูกจะร้องไหมปังจาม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 ทำไมอะลูก
ภายในหนึ่ง
หัวสูงนิดนึง
สอง
หัวสูงนิดนึง หัวสูงก่อน
ภายในหนึ่งสอง
อ่า
สาม
ดูนะดูนะลูกจะร้องไหม
สี่ ห้า
ช่วงนี้เป็นช่วงวัยที่แบบอยากเรียนรู้นะครับ
หก
อยากเรียนรู้ กินนมเสร็จก็จะต้องเล่นพักหนึ่งนะครับ
เจ็ด
ก่อนนอนครับ ลูกน้าเพชรนี่จะไม่อ้อนครับกลางวันนี่หลับสบาย
ที่จริงแพลวถ่ายแนวตั้งก็ได้
อืม กลางคืนนี้ก็จะไอ้นี่นิดนึง
ไม่ได้แล้วมาถ่ายอะไรตอนนี้เรา กลับใหม่เลย
อืม อ๋อกลับกลับกลับ
ไม่ได้แล้วเอาใหม่
อืมอาจจะต้องอย่างนี้แหละ อย่างนี้ไปมันเต็มจอโอเค ใช่ไหมลูก เห็นไหมจะร้องไหมอันหนึ่งอันสองได้ยินสตาร์ทไหมครับแอะแล้ว
อ๋อ
แอะมาปุ๊บ แอะมาปุ๊บ แอะปุ๊บอ่า <laughs> อืม เด็กวัยนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เป็นไงวะ
เราก็จะอืม
เฮ้ย เป็นยังไงล่ะ
เป็นเด็กที่เราต้องให้ความรักนิดนึง
ฮะ มันเป็นยังไงล่ะ
อ่าเอ้ยเห็นไหม
วาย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 
อุ้มปุ๊บเงียบ เงียบใช่ไหมลูก
วางปุ๊บร้อง
เราก็อุ้มอุ้มอุ้มสักพักครับ อันนี้เป็นการอุ้มเตี้ย เราไม่ไปไหนครับ ดึกแล้ว ดึกแล้วพ่อไม่เดินแล้ว
ถ้า
พ่อไม่เดินแล้ว
น้องอ่ะ อุ้มแบบว่าหิวนม
อ่าเราก็สูงขึ้นอีกนิดนึงครับเห็นไหมพอเราพอเรากำลังจะสตาร์ทไป <laughs> ตอนหายใจด้วย เฮ้ย ทำไมลูก จะไปสำรวจโลกเหรอ คือเฮ้อนี่คือเบื่อแล้ว <laughs> เบื่อพ่อมันสงสัยต้องให้แม่อุ้มอ่ะแม่อุ้ม เอ๊ะ เอ๊ะไหน เอ๊ะโอ้โหดูหน้าดูหน้า ดูหน้า ดูหน้า มองกล้องหน่อย ดูหน้า เอ๊ะหน่อยอืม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 
ฉี่เฉียงเฉียง
ไม่เอ๊ะเลย
น้องเพชร
เย้ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ให้ดูพัฒนาการของเด็กวัยหนึ่งเดือนนิด ๆ ว่างี่เง่าไหมกลางคืน เอ๊ะตามภาษาเด็กนะครับอ๋อ
ยิ้มหน่อย
bye bye เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
bye bye ลูก bye bye เฮ้ยิ้มรอหน่อย รอใส่หน่อย ว้าวโอ้โหรอใส่ด้วย รอใส่ด้วย